ชายาอ๋องตอนที่เจ็ดสิบ อ๋องเฉินและหานจิงเหยาปวดใจนัก เมื่อเห็นอี้เซียนกับกวนเลอร์ถูกมัด และมีทหารสองคนคุมตัวอยู่ พวกเขามาแล้วแต่ดูเหมือนว่าเว่ยชิงอี้ คงไม่ยอมปล่อยอี้เซียนและกวนเลอร์ไปง่ายๆข้าสองคนมาแล้วปล่อยอี้เซียนกับกวนเลอร์ซะเว่ยชิงอี้ ข้าต้องทำตามที่พูดอยู่แล้ว พวกเจ้าทั้งสองต่างหาก วางอาวุธซะ และยอมให้ข้าจับ ข้าถึงจะยอมปล่อย อี้เซียน ได้ อ๋องเฉิน และหานจิงเหยามองหน้ากัน พวกเขาทิ้งอาวุธและยอมให้จับอย่างโดยดี แต่เว่ยชิงอี้ กลับไม่ยอมทำตามคำพูด จับอ๋องเฉินและหานจิงเหยาแล้วแต่กลับไม่ยอมปล่อยอี้เซียนกับกวนเลอร์ มันหมายความว่ายังไงกัน เว่ยชิงอี้ ก็หมายความว่าพวกเจ้าโง่ไง ฮ่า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 เอาตัวพวกมันไป อี้เซียนและกวนเลอร์ ถึงกับร้องไห้ไม่ใช่แค่เว่ยชิงอี้ จับตัวอ๋องเฉินและหานจิงเหยา แต่ยังทรมานพวกเขาทั้งสองคนด้วยแส้กวนเลอร์รู้ว่ามันเจ็บปวดเพียงใด สองคนถึงกับร้องไห้และขอร้องให้เว่ยชิงอี้หยุดสักที ข้ายอมเจ้าแล้วเว่ยชิงอี้เจ้าต้องการอะไรข้ายอมเจ้าหมด อย่าทำร้ายเขาเลยนะปล่อยพวกเขาทั้งสองคน ปล่อยกวนเลอร์ไปด้วยข้าจะอยู่กับเจ้า สายไปซะแล้วอี้เซียน ตอนนี้ข้าไม่ได้อยากต้องการตัวเจ้า ข้าต้องการแก้แค้น กวนเลอร์ถึงกับทนไม่ไหว ว่าเว่ยชิงอี้ว่าสารเลว ทำให้ตัวเอง ถูกตบหน้าไปหลายครั้ง เว่ยชิงอี้ไม่คิดจะปล่อยกวนเลอร์ไปอยู่แล้ว แต่ที่เก็บเอาไว้เพื่อจะทรมานหาจิ้งเหยาก็เท่านั้น ตอนนี้เขายังไม่อยากสังหารใคร เพราะมันง่ายเกินไป เขาจะทรมานให้ตายอย่างช้าๆเขาสั่งให้ทหาร พาอี้เซียนกับกวนเลอร์ไปขังไว้ก่อน หลังจากทรมานอ๋องเฉินและหานจิงเหยาสะใจแล้ว ก็ให้ทหารลากทั้งสองคนไปขังรวมไว้ กับอี้เซียนและกวนเลอร์ เซียนเหยาไม่เห็นด้วยที่เว่ยชิงอี้ ยังไม่ลงมืออะไรอีก ได้แต่ทรมาน เธอกลัว ว่าหากอ๋องเฉินและหานจิงเหยา หนีไปได้คนที่ไม่รอดก็คือเธอและเว่ยชิงอี้ เหลวไหลน่ะ มันจะหนีไปได้ยังไง ในเมื่อมันอยู่ในมือข้าแล้ว พวกมันถูกทรมานขนาดนั้นไม่มีทางที่จะพาอี้เซียนหนีไปได้ พระองค์อย่าได้ประมาทสิเพคะ ข้าไม่ได้ประมาท แต่ข้าแน่ใจต่างหาก เจ้าไปซะซินเหยา เย้ข้าต้องหงุดหงิดเพราะเจ้าอีก หม่อมฉันก็แค่หวังดี หากอ๋องเฉินหนีไปได้ ไม่ใช่แค่ท่านแม้แต่แคว้นเว่ย ก็อาจตกอยู่ในมือของอ๋องเฉิน ซินเหยาถูกตบหน้าอย่างแรงทำให้เธอ ถึงกับ ล้มลงไป เธอเงยหน้า มองเว่ยฉิงอี้ พระองค์ นี่ทรงทำอะไรเพคะ ก็เจ้ากล้า พูดอย่างนี้กับข้า ก็สมควรแล้ว แต่หม่อมฉันหวังดีนะเพคะ ข้าขอเตือนเจ้าอีกครั้ง ว่าอย่าได้พูดเยี่ยงนี้กับข้าอีก ไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้าซะด้วย ซินเหยาพยายามระงับความโกรธของตัวเอง ตอนนี้ เธอไม่ไว้ใจเว่ยชิงอี้อีกแล้ว เพราะคนแบบนี้ พร้อมที่จะฆ่าเธอได้ทุกเมื่อ ในเมื่อเธอช่วยเขาแล้ว แต่เขากลับ ทำร้ายเธอ คนอย่างเธอ จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียว หานจิงเหยาเกลียดผู้หญิงอย่างซินเหยานัก อยากจะฆ่าเธอซะตอนนี้ เขาก็ย่อมทำได้ เพียงแต่ตอนนี้เขายังนึกสนุกอยู่ เก็บเธอไว้ เพราะอาจจะมีเรื่องสนุกสนุกกว่านี้ก็ได้ ทางกวนเลอร์และอีเซียนทันทีที่อองเฉินและหานจิงเหยาถูกลากเข้ามาขังไว้ในห้อง อีเซียนและกวนเลอร์รีบพาอองเฉินและหานจิงเหยา มาทำแผล อองเฉิน มองหน้าอีเซียนว่าเอายาพวกนี้มาจากไหน อีเซียนมองไปทางกวนเลอร์ แล้วบอกว่ายาพวกนี้เป็นของกวนเลอร์ทั้งหมดอองเฉินแปลกใจมาก แต่คนที่แปลกใจกว่าก็คือ หานจิงเหยา ท่านไม่น่าโง่เลยมาทำไมกันเนี่ยไม่เขาถูกจับ ข้าอุตส่าห์มาช่วยเจ้าแต่เจ้ากลับมาต่อว่าข้า แล้วเจ้าเอายาพวกนี้มาจากไหน ข้าก็พกติดตัวไว้ไง หลายครั้งที่ข้าต้องเจ็บตัวเพราะท่าน แล้วหลายครั้ง ที่ท่านไม่ได้ช่วยข้า แต่ครั้งนี้ข้ามาช่วยเจ้า มาทำไมกันก็เลิกกันแล้วนี่ เจ้าน้อยใจข้าหรือ เปล่า ท่านไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ต้องรีบใส่แผลก่อนที่พวกนั้นจะมาเห็น ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตอนนี้ข้าอยู่กับเจ้าแล้วแต่ข้ากลัวนี่ ท่านเจ็บขนาดนี้เกิดตายมาจะทำยังไง เพียงข้าไม่อยู่กับท่านก็เสียใจมากพออยู่แล้วหากรู้ว่าท่าน ตายแล้วไม่ได้เจอกันอีก ข้าคงทำใจไม่ได้ นี่เจ้ารักข้ามากขนาดนี้เลยเหรอ ยังต้องให้พูดอีกเหรอ หานจิงเหยาถึงกับอมยิ้ม ทำให้แผลแค่นี้ มันแทบจะไม่ทำให้เขารู้สึกเจ็บเลย ยาที่ดีที่สุด ก็คือขวดเลอร์ ทางอีเซียนก็รีบใส่แผลให้กับอ๋องเฉิน เพราะก็กลัวไม่ต่างจากกวนเลอร์ว่าจะมีคนของเว่ยชิงอี้ เข้ามาเห็น อีเซียน เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร ท่านก็โง่จัง ข้ารู้แล้ว เมื่อกี้กวนเลอร์ก็ว่าหานจิงเหยาโง่ เจ้าก็ว่าข้า ข้าทำเพราะรัก รักอย่างนี้เหรอ ไม่รอดทั้งคู่อ่ะ เขาต้องฆ่าท่านแน่ แล้วข้าจะทำยังไง ข้าต้องเป็นม่ายแน่ๆ นี่ ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะ แล้วถ้าเกิดตายขึ้นมาข้าจะทำยังไง เจ้าก็เป็นม่ายและห้ามแต่งงานใหม่เด็ดขาด ยังจะมาล้อเล่นอีก ข้าไม่ได้ล้อเล่น ข้าพูดจริง เจ้าต้องมีข้าเป็นสามีเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้ารู้แล้ว แล้วเราจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ในเมื่อถูกจับกันหมดซะแบบนี้ ใครบอกว่าหมดกัน หมายความว่ายังไงอ๋องเฉิน อ๋องเฉินยิ้ม พร้อมกับ พยักหน้าให้อีเซียนก้มหน้าเข้ามาใกล้ เมื่อน้องก้มหน้าเข้ามาใกล้ อ๋องเฉินก็หอมแก้ม หอมจัง ถึงจะมอมแมม แต่แก้มก็ยังหอมเหมือนเดิม บ้าจริง เวลาแบบนี้ยังจะมา ก็ข้าคิดถึงเจ้าและเป็นห่วงเจ้ามากๆ ข้าก็คิดถึงท่านเหมือนกัน ข้าทำให้ท่านเดือดร้อนอีกแล้ว ไม่เป็นไร เพราะถ้าเจ้าไม่ก่อเรื่องนี้สิ ยิ่งทำให้ข้ายิ่งเป็นห่วง หมายความว่ายังไงอ่ะ ก็ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่ใช่อีเซียนคนเดิมไง อ๋องเฉิน ล้อเล่นอีกแล้วนะ ข้าพูดจริง ล้อเล่นที่ไหน คำพูดของข้าจริงทุกคำ อ๋องเฉิน มองร่างบาง โชคดีนัก ที่เว่ยชิงอี้ไม่ได้ทำลายอีเซียน ไม่อย่างนั้น ตัวเขาเองคงปวดใจไม่น้อย กวนเลิก ดูอ๋องเฉินกับอีเซียนสิ หากเราจะเป็นเยี่ยงนั้นบ้าง เจ้า ว่าดีหรือไม่ จะดีได้อย่างไร ในเมื่อท่านก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับข้าแล้ว กวนเลิก นี่เจ้าคิดว่าข้าจะทิ้งเจ้าไปจริงๆหรือ ท่านพักผ่อนดีกว่า จะได้มีแรง เพราะข้า มิอยากตายอยู่ที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อมาช่วยเจ้า เจ้าไม่รู้หรือ ข้ารู้ แต่ว่าเราจะออกไปยังไง ในเมื่อท่าน ก็จะถูกขังอยู่ที่นี่เหมือนกับข้า กวนเลอร์ คิดว่าข้ากับอ๋องเฉินจะถูกจับง่ายๆหรือ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าพวกเขาจะกำจัดเว่ยชิงอี้ โดยที่ไม่ให้เว่ยชิงอี้มีโอกาสได้กลับไปที่แคว้นเว่ยอีก กวนเลอร์ ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าอ๋องเฉินกับหานจิงเหยา จะจัดการกับเว่ยชิงอี้ยังไง ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น อี้เสียนและกวนเลอร์ถูกบังคับ ให้ดื่มเหล้ากับเว่ยชิงอี้ ถ้าไม่อยากให้อ๋องเฉินกับหานจิงเหยาถูกทรมาน อ๋องเฉินแทบจะทนไม่ได้ แต่เขาก็ต้องทน เห็นเมียตัวเอง รินเหล้าให้กับเว่ยชิงอี้ อีกมือหนึ่งก็โอบไหล่ของอี้เซียน คนที่ทนไม่ได้เลย ก็คือหานจิงเหยา แค่กวนเลอร์นั่งใกล้เว่ยชิงอี้ เขาก็แทบจะบ้า แทบอยากจะฆ่าเว่ยชิงอี้ หากไม่ถูกจับมัดเอาไว้ ในขณะที่เขากำลังสะใจก็มีทหารบุกเข้ามาทำให้เว่ยชิงอี้ตกใจมาก แม้ทหารของเขาก็ต้านไม่อยู่ เป็นเพราะเขาประมาท เขาดึงแขนของอีเซียนไปกับข้า ไม่ ข้าไม่ไป อีเซียนคือตัวประกันชั้นดี หากเขาจะรอดต้องพาอีเซียนไปด้วย แต่สิ่งที่เว่ยชิงอี้ไม่ได้เฉลียวใจเลย คือกวนเลอร์ เขาลืมไปซะสนิทว่ากวนเลอร์มีวรยุทธ์สูง กวนเลอร์พุ่งเข้าหาเว่ยชิงอี้ แต่ด้วยเขาก็มีฝีมือเหมือนกัน แต่ไม่อาจสู้กวนเลอร์ได้ จึงใช้ทหารเป็นโล่ จากนั้นก็หลบหนี แม้แต่ซินเยาก็ถูกทิ้ง เธอถูกสังหารโดยทหารที่เข้ามาช่วยอี้เซียน อี้เซียนรีบเข้าไปช่วยอ๋องเฉิน ในยามนี้ทหารส่วนหนึ่งกำลังติดตามเว่ยชิงอี้ไป รวมถึงกวนเลอร์ที่ไม่คิด ที่จะปล่อยกวนเลอร์ไป หานจิงเหยาเมื่อถูกแก้มัดก็ตามกวนเลอร์ไปติดๆด้วยความห่วง ถึงแม้เขาจะบาดเจ็บ แต่เขาก็ฝืน เพราะเขาไม่อาจปล่อยให้กวนเลอร์ไปแบบนั้นเด็ดขาดอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ อีเซียนถึงกับมองตาม อ๋องเฉิน กวนเลอร์ หานจิงเหยา ไม่ต้องห่วง สองคนไม่เป็นไรหรอก เว่ยชิงอี้ มันก็ไม่รอดเหมือนกัน เพราะคนที่นำทหารมาจัดการเว่ยชิงอี้ คือจงฟางและหลานโต ไม่มีทางที่เว่ยชิงอี้จะหนีรอดไปได้ เขาวางแผนมาอย่างดี กวนเลอร์ที่ติดตามเว่ยชิงอี้และเหล่าทหารที่กำลังหลบหนีมา เจ็บใจนักที่เว่ยชิงอี้ หนีรอดไปได้เพราะความเห็นแก่ตัว หนีเอาตัวรอดโดยไม่สนใจทหารที่กำลังปกป้องเขาด้วยชีวิต กวนเลอร์หานจิงเหยา เจ้าตามข้ามาทำไม ข้า ข้าเป็นห่วงเจ้า พูดแล้วหานจิงเหยาก็ทำท่าจะล้ม กวนเลอร์รีบประคอง หานจิงเหยา หานจิงเหยา ข้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้ยังไง เจ้า ข้าไม่เป็นไร เจ้ากลับไปกับข้านะ รับปากข้าสิ กลับเหรอ ก็ในเมื่อท่าน ข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้า ขอเพียงเจ้ายอมไปกับข้า แต่งงานกับข้าก็พอ ข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้า ข้ายอม เท่านั้นแหละ จากที่ประคองเขาอยู่ คราวนี้กลายเป็นตัวเองที่ถูกหานจิงเหยาอุ้ม อะไรกันเนี่ย นี่ท่านไม่เจ็บแล้วเหรอ ท่านดอกข้า เจ็บสิ แต่ข้าก็อยากอุ้มเมีย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าอย่าดิ้นสิ ข้าบอกแล้วไง ว่าข้าก็เจ็บ กวนเลอร์ถึงกับหน้างอ แล้วก็ไม่กล้าที่จะดิ้น พอรู้ว่าอีกฝ่ายคงเจ็บจริง เพราะมีเลือดซึมออกมา รู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกพากลับไปที่แคว้นหาน ตอนนี้ไม่แค่ทหารของแคว้นโจวที่เข้ามาช่วยพวกเขา แต่ยังมีทหารที่แคว้นหานอีกด้วย